แล้วยางนาปลูกไว้
อันนั้นเมื่อก่อนนี้ผมคิดว่ามันเออเราปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ดีไหมวะไม่ได้ตั้งใจจะให้เขาเกิดเป็นสวนอย่างนี้ปลูกทิ้งไว้เฉยๆด้วยความชอบเป็นที่ป่า
ด้วยความชอบมัน
ผมก็เพาะของผมเองเนาะมันมันมีต้นแม่นี่
มีผลไม้ในป่า ทำไรทำสวนกันตามประสาธรรมชาติให้มาพวกเราต้องรักษา คนรักป่า คนรักป่า
ต้นไม้เนี่ยมีอุปสรรคอย่างเดียวคือฟ้าผ่า
อืม
แปลงนี้ครั้งแรกอ่ะมันเป็นสวนเงาะ
อืม
กับสวนหมาก ผมปลูกเงาะต้นหนึ่ง ผมก็เอาไอ้เนี่ยแซมอยู่ตรงต้นเงาะเลย
อืม
ต้นหนึ่ง
อยู่ในในหลุมต้นเงาะเลย
เออติดกับต้นเงาะเลยห่างประมาณเมตรกว่าเอง
มันปอนพุ่งทะลุยอดเงาะไป
ใช่ พอพอมันอยู่ห่างจากไอ้ไอ้ต้นเงาะเนี่ยประมาณเมตรกว่าเองเพราะเขาก็ได้กินน้ำด้วย
อืม
เขาเลยก็โตเร็วอ่ะใช่ไหม
ปลูกปลูกหลังเงาะกี่ปี
ปลูกพร้อมกันเลย เงาะต้น
อ๋อ อืม
เงาะต้นหนึ่งต้นยางต้นหนึ่ง
อืม แล้วต้นยางนานี่เอามาจากไหน
ผมเอามาจากพันผมผมจะมีต้นโบราณผมต้นหนึ่ง
ต้นแม่ต้นแม่พันธุ์ต้นใหญ่นั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มีอยู่ต้นหนึ่ง
อืม คือเพราะ เป็นเป็นลักษณะพันธุ์ที่ดี หลังจากเนี้ยเงาะอยู่ยี่สิบกว่าปี
ครับ
กับหมาก
ใช่
ตอนนั้นทั้งเงาะทั้งหมากเนี่ยมีรายได้ตลอดเหมือนกัน
มีรายได้ตลอดครับ เงาะปีนก็ได้ห้าหกแสนนะ
อืม แปลงนี้กี่ไร่แปลงนี้
แปลงนี้สิบไร่พอดีเลย
อืมแล้วก็หมากเนี่ยก็ใส่สีต้นเหมือนกัน
ใช่สี่ต้นเหมือนกัน
มีเงาะเงาะปลูกระยะสิบเมตร
สิบเมตรใช่
อ่าสิบหกต้น
ใช่
ต้นไม้สิบหกต้น
ใช่ถูกต้อง
อ่าหมาก หกสิบสี่ต้น
ใช่ถูก
รวมกันแล้วเก้าสิบแปดต้น
ใช่ใช่
อยู่กันได้
อยู่กันได้สบายเลย
อืม
เห็นเห็นหลักฐานไหมล่ะ
อืม
ต้นหมาก
หมากก็ขายได้
แมคโคร แมคโครตีออกทีนี้ต้นมันขายไม่ได้
กี่ปีพี่ถึงตัดทิ้งครับ
ยี่สิบปีเหมือนกันนั่นแหละ เท่าๆกันเนี่ยปลูกพร้อมกันนะครับ
ที่จริงเงาะมันอายุได้ยืนกว่านี้แต่ว่าราคาไม่ดีหรือยังไง
มันมันต้นมันสูงมากเลยนะ
อ๋อ
สูงไปประมาณราวๆสักสิบเมตรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วคนงานไม่ค่อยเก็บ
อ่า
คนงานเก็บพอต้นเล็กเขาเก็บใช่ไหม พอถึงต้นเข้าคิวต้นใหญ่นี่พ่อตาย
อืม <laughs>
รีบเก็บเสื้อผ้ากลับบ้าน
ทางทางนู้นงงทางนู้นงง
ยายคือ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 เขาบอกพ่อตาย
เหตุผลที่จะต้องกลับได้แน่
งานง่ายหมดแล้ว
ต้องต้องกลับคืออันนี้ไม่เอา
อ่า
ไม่เก็บให้คุณ ใช่ไหม
ถ้าเหตุผลอื่นมันยังฟังไม่ขึ้นแต่พ่อตายนะจำเป็นไง
เก็บเก็บ
แม่งมันพ่อมันเยอะมากเลย
ตื่นเช้ามานะ ไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาเอ๊ะทำไมมันซักเสื้อผ้าเต็มไปหมดวะตากเป็นแถวเลย เอาละรู้แล้วไอ้นี่พวกนี้ต้องไปแน่แล้ว
<laughs> พม่ากับกัมพูชาใช่ไหม
เอ้ยใช่ พอพอเสร็จแล้วลูกชายก็ถามเอ๊ะพี่กายพ่อมึงก็ตายนะ
อืม <laughs>
ข่าวข่าวนี้พ่อตา ไม่ใช่พ่อเขาเอง
เอออันนี้ไม่ได้แปลว่าเงาะไม่ได้ผลนะ
เออ มันสูงอ่ะคนเก็บ
แต่ว่าแต่ว่ามันมีปัญหา
การการจัดการลำบากครับ
ในปัจจัยการจัดการกับคนงาน แล้วก็ทุเรียนก็เป็นเรื่องบูมก็เลยเปลี่ยนมาปลูกทุเรียน
ครั้งครั้งแรกผมจะไม่ปลูกนะ
อืม
ครั้งแรกผมทำเสร็จแล้วเออทิ้งมันสวยดีกันนะ
<laughs>
แล้วแล้วเลยเอเอเอพวกลูกน้องเฮ้ยเฮียปลูกไปเถอะลองปลูกกระดุมดูสักแปลงไหมแล้วก็เลยทำ
นี่จะใส่สูตรเดิมสูตร
กระดุม
หมากสีต้นด้วย
มันเอามาสี่ต้น
อ่าผมว่าสูตรนี้เก็ตมากเลย เป็นสูตรที่ผมจินตนาการมานานแล้ว แล้วก็คุยโม้มานานแล้วไม่มีใครทำพอมาเห็นเฮียทำแล้วมันใช่เลย <laughs> เลยว่าความคิดผมมันถูกเพราะมีคนทำและได้ผล ถ้าท่ามากเลยเพราะว่าหมากเนี่ยจะเป็นยาป้องกันโรค ของต้นทุเรียนด้วย อ่ายางนาเนี่ยก็ใช่เพราะว่ามันเป็นยางนาตะเคียนมันมีสารเทนนินมีกลุ่มหนึ่งที่ที่ทำให้ดินฝาด ถ้าดินฝาดมันแก้ดินเปรี้ยวดินเค็มได้ เราสังเกตตรงไหนดินเปรี้ยวดินเค็มจะมีพืชที่ฝาดขึ้นเพื่อจะให้ ทำให้เป็นกลาง
ผมผมได้
หมากก็เหมือนกันดูหมากมันเป็นกลางปกติเดิมแปลงนี้มันเป็น
เป็นสวนเงาะครับ
อืมตอนนั้นก็ปลูกระยะสิบเมตรเหมือนกัน
สิบเมตรเหมือนกัน
ไร่ละ
รายละสิบหกต้นเหมือนกัน
แล้วก็มีหมากสูตรสี่ต้น
มีมีหมากสี่ต้นเหมือนกัน
หมากก็ห่างห่างกับวาหนึ่ง
ใช่ใช่ประมาณนั้น
แล้วมันก็ทะลุขึ้นต้นเงาะไปใช่ไหม
ใช่
เรานึกบรรยากาศออกนะว่า พุ่มพุ่มเงาะเป็นกลม แล้วก็หมากก็แทงทะลุขึ้นไป
ใช่
อยู่ข้างบนแม้แต่ว่าสี่ต้นของหมากจะคลุมต้นเงาะหมดเลยนะ แสงแทบจะไม่มีถ้าอยู่ติดกันแต่ว่าพอยกตัวสูงแสงก็สอดลงมาได้เป็นการใช้ประโยชน์ของพื้นที่แสง
แต่แต่เราปลูกพร้อมกันนี่คือเขาจะเร็วมาก
อืม เร็วกว่า
เร็วกว่าเยอะ
อืม
เขาจะสูงกว่ากันนี่เร็วมากเลย
อืม
เนี่ยไอ้นี่ก็เหมือนกันนี่เขาก็สูงเร็วกว่า
อ่า
เพราะเราเราตัดแต่งกิ่งเข้าไปเรื่อยๆขึ้นมานิดหนึ่งเราก็แต่งกิ่งให้เขาขึ้นไปขึ้นไป
เพราะ อืม ก็สัดส่วน เงาะหรือทุเรียนเนี่ยสิบหก แล้วก็ต้นไม้ไม้ยืนต้น
ต้น ครับสิบหก
สิบหก เป็นสามสิบสอง
ใช่
อ่าแล้วก็หมากสี่เท่าของ ของเงาะก็เป็นหกสิบสี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
หกสิบสี่กับสามสิบสอง ก็เป็น <coughs> อ่าเก้าสิบหก
เก้าสิบหก
เก้าสิบหกต้นเก้าสิบหกต้น ต่อไร่ถือว่าเยอะนะถ้าเป็นพืชเชิงเดี่ยว
ใช่
แต่ไม่เป็นลูกหรอก แต่นี่พอมันหลากหลายและได้ผลหมดเลย
อ๋อเยอะด้วยได้ลูกด้วยเออ
อืม
หมากเนี่ย กับเงาะเนี่ยเดิมเนี่ยได้ปีละเท่าไหร่ได้ที่แปลงเนี่ย
เงาะผมได้ปีหนึ่งประมาณหกเจ็ดแสนเนี่ยได้สบายสบาย
อืมอืม
สาเหตุที่ค่อนทิ้งก็อย่างที่พูดให้ฟังกันแหละ
อืม
คือการคือคือการเก็บ
คนงานพ่อตายบ่อย
การ <laughs> การเก็บเกี่ยวยาก
พ่อตายพ่อตาย
อืมอืม โอเคแล้วทีนี้ดิน ดินที่เอามาเอามาถมเอามาใส่เนี่ยเป็นดิน
ดินจากสระครับ
จากสระเป็นคนแรกๆที่ทำเรื่องนี้เลยใช่ไหม
เป็นคนแรกๆไหม
ตอนนั้นทำได้ดูใครมา
ไม่ได้ดูครับ
อ่าก็สรุปง่ายว่าคิดเองก่อน
ใช่
ตอนนั้นคิดยังไง
ลูกชายเขาน้ำไม่พอ
อืม
ผมก็ขุดสระให้
อืม
แล้วก็เอาดินมามามาเป็นประโยชน์ตัวนี้
อืม ทีแรกเลยอ่ะทีแรกอ่ะที่ที่ทำเป็นเนินเป็น คิดอะไร
ครั้งแรกผม ที่คนจะคิดจะทำเนินนี่นะ แปลงนั้นต้อง ไม่ใช่ที่สูง
อืม
ไม่ใช่ที่สูง
ที่ต่ำโอเค
อาจจะเป็นที่ต่ำ
อืม
เราแล้วเราก็ทำการยกโคเอวิ่งวิ่งล่องอ่ะ
อืม ให้น้ำมันระบายได้
เออใช่ให้มันออกไปสองข้างอย่างลักษณะนี้
อืม อืม
อันนั้นเป็นสวนที่ขุงอะ
อืมใช่
ที่ขุงส่วนมากจะเป็นที่เรียบ
อ่า ให้มันระบายน้ำได้
เออคนอื่นเขาไม่ได้ทำผมก็เลยเอาลองดูวะ
อืม อืม
เราเรามีรถไถเองนี่
คือการยกขึ้นมาทำให้น้ำมัน มันถูกระบายออกไปคือแยกดินก็ไม่ได้ทำเพื่อเก็บน้ำนะทำเพื่อเอาน้ำออกไป
เออใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม ทำให้ดินมีอากาศอยู่ แล้วก็พอมาทำบนที่ยังก็ทำทำแบบนั้น
เออ
กี่ปีแล้ว
อันนั้นสี่สิบปีแล้วนะ ต้นทุเรียนต้นทุเรียนผมโตเท่านี้
อืมอืม ทีนี้ที่มาทำบนเนินแบบนี้ทำโคกแบบนี้กี่ปีได้
ว่าน่าไม่เกินสิบปีนะ
อืม
แต่ผมทำของผมเรื่อยผมปลูกของผมเองผมก็ทำปลูกเองอะผมก็ทำแต่คนอื่นอะรู้สึกจะมาตามตามหลังอะ
เพิ่งเพิ่งทำนะผมเห็นที่ชุมพรก็ประมาณสิบปีอ่ะก็มาทำตามนี่แหละตอนนี้ไปที่ไหนก็เห็นโคกเต็มหมดแล้ว
ไม่เกินสิบปีอะ ไม่เกินอะ เออเห็น <laughs> เห็นเขา
อ่า
ผมจะรุ่นแรกๆเลย
อืม
การการการที่ว่าทำโคกเนี่ยคนอื่นจะตามหลังเยอะเหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็มีคนตามหลังผมปลูกต้นไม้มีเยอะเหมือนกันนะ
<laughs>
มีคนแอบมาถ่ายเรื่อยเลยนะแปลงเนี้ย
อ่า อืม ผมว่าเก็ตมากเลยมีหมากหมากก็เป็นรายได้สี่ปีมันก็เป็นลูกแล้ว ที่จริงเฮียมีรายได้จากหมากเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะเยอะปีงได้เป็นล้านนะครับ
อืม
ก็เดินได้ฟรีได้ฟรี
<laughs> คือไม่ต้องทำอะไรกับมัน
ไม่ต้องมีคนมาเก็บเสร็จ มีคนมาขึ้น
ช่วงที่ขายแพงพีคๆนี่ก็มี
ร้อยกว่าบาทนะโลหนึ่งอะลูกหนึ่งสิบบาทนะ
อืม เอาไปกิน
เอาไปกิน คนนะคนที่จะมาซื้อหนึ่งศรีสะเกษ
อืม
อุบล
อืม
ระยอง
อืม
พวกนี้จะอาชีพเขาจะขึ้นหมาก
อืม
มาขึ้นหมากไปขายขายข้างละตันก็แสนฝาละ
อืม
แล้วยางนาปลูกไว้
อันนั้นเมื่อก่อนนี้ผมคิดว่ามันเออเราปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ดีไหมวะไม่ได้ตั้งใจจะให้เขาเกิดเป็นสวนอย่างนี้ปลูกทิ้งไว้เฉยๆด้วยความชอบเป็นที่ป่า
ด้วยความชอบมัน
ผมก็เพาะของผมเองเนาะมันมันมีต้นแม่นี่
อืม
เวลามันเวลาลมพัดมาผมก็ให้คนงานเก็บกัน แล้วก็มากองไว้ให้มันล่มในที่ล่มแล้วเราก็ปล่อยน้ำต้นไหนงอกเราก็ใส่ถุงต้นไหนไม่งอกก็ทิ้งไป
คือเม็ดยางนากับตะเคียนเนี่ยมันจะถ้าเม็ดมันแห้งแล้วก็ไม่ค่อยงอกงอกน้อยมากรีบหล่นมาเนี่ยก็จะรีบเอาใบไม้ฟางคลุมแล้วก็รดน้ำเลย
ใช่
จะงอกเร็วเหมือนตะเคียนทองบางทีหล่นมันไม่ถึงดินมันค้างอยู่บนต้นไม้อื่นมันก็งอกนะ
อืม
ใช่แต่ว่างอกช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็จะตายสารเก่าแก่มากแล้วก็มีธาตุเหล็กสูงมากสูงกว่าดินพวกนี้ เนี่ยธาตุเหล็กก็คือ ถ้าตรงไหนสีส้มเนี่ย สีส้มนั่นคือเป็นสนิมสนิมเกิดจากเหล็กออกไซด์ ก็คือเหล็กไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจนก็เกิดเป็นสนิมแปลว่าตรงนี้มีธาตุเหล็กเยอะคือต้นไม้ต้องการธาตุเหล็กนะ ในในในปุ๋ยเคมีอาจจะไม่มีธาตุเหล็กแต่ว่าธาตุเหล็กก็มีความจำเป็นในทุเรียนก็มีธาตุเหล็กเยอะมีโบรอนมีฟอสฟอรัสมีธาตุเหล็กนี่นี่เห็นไหม มีธาตุเหล็ก ปนมากับดินตะกอนนี่เป็นดินตะกอน เนี่ยธาตุเหล็กสูงมาก เพราะฉะนั้น เอาดินแบบนี้มาไม่ได้แปลว่าไม่มีธาตุอาหารนะ ยางเป็นไม้เด่น ปลูกยังไงก็ตรง มันจะไม่เอียง
อัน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 นี้ยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้
แต่งกิ่งใช่ไหม
แต่งกิ่ง
กี่ปีแต่งทีนึง
ผมจะแต่งสามปี
อืมอืม
ครั้งหนึ่ง
เมื่อก่อนก็เป็นเงาะเหมือนกัน
เป็นงบเหมือนกัน
ทุเรียนนี่กี่ปี
ฮะ
ทุเรียนนี่ปีเดียว
ปีเดียว
ความสำเร็จที่ได้มาในวันนี้ใช่อยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นมาเองได้ ด้วยปัญญาอุตสาหะทุ่มเทแรงกาย เราไม่อดตายเพราะเราคือคนรักป่า
ไอ้ทุเรียนอะไร
อันนี้หมอนทองครับ
หมอนนะ ผมนี่แยกไม่เป็นเนี่ยแปลงนี้ผมผมชอบมากเลยคลาสสิกมาก
อันอันอันนี้เราขุดร่องตรงอันนี้
<coughs> ขุดร่องเลยไม่ต้องไม่ต้องนั่นเลย <coughs> แบบนี้เก็บทำให้ระบายทั้งทั้งระบายแล้วก็กักน้ำเอาไว้ไม่ให้ไม่ให้น้ำทิ้งไปข้างนอกแต่ไม่ให้ไม่ให้ใต้โคนมันน้ำมากอันนี้ไปหลักการมาก
เนี่ย นี่หมากเริ่มมีลูกก็เห็นไหม
สี่ปี
สี่
อ่าเนี่ย
สามปีฝ่า
ลองนับลองนับตัวเลยกับสี่ปี เนี่ย
เห็นไหมมีลูกแล้วเห็นไหม
สามสี่ปีเนี่ย
ธรรมดาแล้วหมากจะต้องสูงมากเลยนะถึงจะมีลูกอะ
นับได้เลย นับปล้องได้เลยกี่ปีอ่ะแอคหารหกบวกสองได้เลย
นี่ ไอ้ไอ้ตัวนี้เขากลายพันธุ์ ต้นหมากตัวนี้กลายพันธุ์
สิบ
ได้เลยใช่ไหม
เตี้ย
สิบก็
ถ้า
สองบวกกับสองเป็นสี่
ถ้าถ้าถ้าเขาอยู่ต้น
ฮะ สี่ปี
ติดต้นทุเรียนก็ตัดทิ้งเลย
หนึ่งหนึ่งมันมันเป็นเหตุเป็นผลว่ามันที่ที่เอียงใช่ไหม ที่เอียงแล้วน้ำมันจะไหลเร็ว ดักไว้ด้วยแต่ว่าเมื่อดักแล้วกลัวจะน้ำมากเกินไปก็ยกตรงนี้ให้เป็นร่องให้มันระบายลงไปทางนี้แต่เมื่อระบายไปทางนี้แต่มันไม่ได้สูญหายนะมันอยู่ใต้นี้ อ่าใช่
แล้วถ้าหมาก <coughs> เวลาเขามาเกะกะกับต้นเรา เราก็ตัดเขาออกหน่อยหนึ่ง
สังเกตว่าถ้า ทุเรียนเนี่ยที่เขาไม่ปลูกต้นไม้ชิดเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นไม้เด่นที่ถูกบังคับให้สูง พอไปเจอกิ่งไม้อื่นนะต้นไม้มันจะปลดกิ่งของมันเอง แต่มันก็รู้ว่าหมากใบหมากไม่ใช่กิ่งถาวร มันก็เลยไม่ถอย หมากก็ปลดเอง ใบกล้วยกับต้นกล้วยมันก็ไม่ไปปลดกิ่งนะ
นกแอ่น
มันสู้เพราะว่ามันรู้ว่าไม่ใช่ถาวร
นกแอ่น
แต่พอลงไปเจอต้นตะเคียนมันจะปลดกิ่งเลย เพราะว่าไอ้นี่อยู่อยู่ไม่ใช่มัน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 จะต้องไป เพื่อให้คนอื่นอยู่ ใช่แต่ของเฮียก็ตัดตัดใบหมากบ้างเพื่อที่จะ
คุณต้องมองนะ ถ้านกแอ่น
<coughs> จะได้สวยหมากนี่จะยึดดิน
รากมันเป็น
ระบบรากมันยึดแล้วก็ พืชวงปาล์มเนี่ย รากมันจะตาย บ่อย พอตายในดินเนี่ยมันก็มีช่องว่างก็เติมอากาศให้ดินดินที่ดีต้องมีอากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้อากาศมาจากไหนมาจากรากไม้ที่มันตาย หญ้าที่มันเป็นดอกและต้นมันตาย พอเป็นต้นตายรากก็เน่าก็เป็นโพรงก็เป็นการเติมอากาศ หลักการอยู่แค่นั้นเอง
เนี่ยทุเรียนเนี่ยสามปีครึ่ง
อืม
จริง
อืม
ต้นใหญ่กันนี้เลยครับสามปี
เริ่มเริ่มเริ่มออกลูกแล้วนี่
ใช่
คุณเห็นหมาก
ด้วยก็ยังเป็นสิบปีเลย
ผมปลูกสิบปียังไม่ได้โตขนาดนี้เลยอ่ะ
ไม่คุณเห็นหมากไหมเนี่ยต่ำเก็บได้เลยเนี่ยเห็นไหม
เห็นครับ
เคี้ยวดิ
จานกินได้ด้วยเหรอ
อืม
กินได้ด้วยเหรอ
เคี้ยวไปเดี๋ยวมันจะหายฝาด
เอากินดูเอา
กินไปเรื่อยเดี๋ยวมันหายฝาดเอง มีพลังงานขั้นสูงมากนะ อ้าว
จานบอกว่ากินได้ผมก็ลองกินดู
กินได้
มันเหมือนกับมันเหมือนกับมะพร้าวนะเหมือนกับปาล์มเพียงแต่มีรสฝาดนิดหน่อย
กินกินเปลือกอร่อยมากเลยอ่ะ
ครับ ที่ขาวๆอ่ะ ที่อ่อนๆที่หมู่เกาะนะ <coughs> เขาก่อนก่อนที่เขาจะไปออกทะเลเนี่ยก็กินหมากเนี่ยกินหมากเนี่ยมันให้พลังงานที่สูง และมันก็เป็นสารกระตุ้น กินแล้วเมานิดหน่อย
เมาเมาครับเมา
ต้องเคี้ยวเคี้ยวไปก่อน
แล้วก็ไม่ง่วงนอนด้วย
เคี้ยวไปก่อน
เราก็ต้องรู้จักดูแลเขาเนาะปล่อยน้ำ ใส่ปุ๋ยให้เป็นจังหวะ อาศัยความประสบการณ์ที่เราสังเกตเขาดูว่า ตอนนี้เขาต้องการอะไรเนาะใช่ไหม อย่างที่ผมพูดนั่นแหละพอเขาเริ่มปีเออเขาเริ่มแตกยอดออกมาแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขา แล้วเราก็ดูแลเขาอย่าให้แมลงมากิน มันก็เป็นมีคนสวนอะถ้าสนใจต้นไม้สักอย่างมันก็ไม่มีอะไรมากมายถ้าเป็น ช่วงที่จะหมดฝน ตอนเช้าผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ดูทุกต้นนะ ถ้าเห็นแต่ต้องเช้าเลยนะ
สักกี่โมง
เช้าเลยครับพอเริ่มสว่างห้าโมงกว่าๆจะหกโมงเนี้ยผมจะขี่รถดูเลย แล้วคนงาน ถ้าเห็นใบก็ตก หมายความว่าเขาจะไม่สดชื่นเหมือนคนอื่นปุ๊บ ตอนนั้นเขาต้องมีปัญหาเรื่องเป็นโรค คนเขาจะเน่า แต่จะมีอยู่ช่วงเดียวคือปลายฝนเราต้องสังเกตเขาเลยเช้าๆแล้วนั่น น้ำเขาจะออกสามต้น จะมีน้ำออกถ้าต้นไหนที่เขาเสียตรงไหนจะมีน้ำออกนิดหน่อยเราก็เห็นเขา อันนี้คือจำเป็นมากเลยสำหรับสวนทุเรียน คือต้องดูเขาว่าอย่าให้เขาเป็นมากกินสร้างเรารักษาไม่ได้ ต้องให้เขาเป็นแค่นิดหน่อยเราเห็นแค่นิดหน่อยเราทำเลย
เห็นของเฮียเนี่ยไม่ไม่มีอาการต้นติดโรค ไม่เห็นต้องทายาเหมือนพิการไม่มีเลย
ไม่ไม่ไม่
เพราะเรารักษาก่อน
ใช่เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ว่าเขาเคยเป็น
อืม
เดี๋ยวนะ
ถ้าไปทางใต้นะแม่งแต่ละต้นนะ บาดแผลเต็มหมดเลยทายาเดี๋ยวมันอยากให้เห็นให้ดอกทุเรียนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะดอกทุเรียน
เฮียเฮียมันอธิบายเนี่ย
ได้
เนี่ย
สามปีครับ
อืมอืม อืมเนี่ยเข้ามาข้างหลังนะ เฮียเฮียเข้ามาทางหลังนี้ อืม เนี่ย มาดูลำไยนะครับ
<laughs>
นี่เนี่ย
ที่เฮียบอกมา
ลำไยนี้ไม่กี่วันจะกลายเป็นทุเรียน
ดอกก็คือ
นี่เขาเขาจะป้ายอย่างเงี้ยครับ
อืม
เนี่ยช่วงอย่างเงี้ยเขาจะปัดซ้ายปัดขวาปัดซ้ายปัดขวา
บ้านผมเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าไม้เขี่ยปูน เป็นไม้เขี่ยปูน
เนี่ยมันออกมาชุดเนี่ยมันโดนลมเนี่ยเห็นไหม
เหมือนกับไม้ที่เขี่ยปูนสมัยก่อน
แล้วมันไม่น่าออกแล้วแต่เขาปิดทิ้งหมด
แบบนี้
เนี่ยรุ่นนี้เขาจะปิดทิ้งแล้ว
นี่มันนี่นี่มันติดติดแล้วเนี่ย
ทำไมเรียกไม้เขี่ยทำไมอะฮะ
มันเหมือนกับไม้ที่เขี่ยปูนสมัยก่อนที่ที่ที่เรากินกินหมากอ่ะใช่เขาเรียกแบบนี้เขาเรียก เรียกว่าไม้เขี่ยปูน
อ๋อ แล้วมันบอกอะไรเรา
ไม่เอา
ก็คือระยะนี้บอกระยะว่าระยะนี้คือเรียกว่านี้
มันออกถึงสามชุดเนี่ยธรรมดาเราจะเอาแค่ชุดที่มันบานไปแล้วนู่น
เนี่ยเขาก็ไว้แบบนี้
อันนั้นคือติดลูกเลยใช่ไหมครับ
เริ่มเริ่ม
นี่วัดนี่พันแบบนี้ผสมเรียบร้อยแล้ว
ใช่ยังยังไม่เป็นยังไม่ขึ้น
เนี่ย
อันอันนี้คือยังไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่นี่นี่คือการผ่านการผสมมาแล้วติดไม่ติดไม่รู้
แต่มันจะติด
ผ่านการบานมาแล้ว
บานมาแล้วแต่ถ้ามันจะติดเดี๋ยวมันจะเป่งขึ้นลูกมันเนี่ย
มันเริ่มมีหนามแล้ว
เริ่มมีหนามนี่
เนี่ยเนี่ย
ไอไอตัวนี้มันคือรุ่นสาม
ที่เป็นไม้กลมๆเลย
ไหนนี่นี่ดอก
เอ๊ะแล้วที่
นี่นี่ยังแค่ดอก
เจ็ด
ยังไม่บาน
ครับ
เจ็ดโมงเช้า
นี่นี่ดอกพอบานจะเป็นอย่างนี้นี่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 
พอกลางคืนเขาจะเริ่มบานประมาณหกโมงกว่าถึงเจ็ดโมงเนี่ย
ใช่
ทำถึงสี่ทุ่ม
นี่นี่ดอกมันบานกลางคืน
อันนี้เอาเอาลูก
ต้องบาน
ไม่ไม่เอาครับ
ทุเรียนเนาะ
อันนั้น
ทุเรียน
ฮะ
ต้นต้นทุเรียน
สามปี สามปีครึ่ง
ตอนแรกไปขายเป็นลำไยก่อนได้นะครับแบบเนี้ย
แต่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 ผม
ลูกลำไยเลย
เจ็ดโมงถึงสี่ประมาณสี่ทุ่ม เพราะว่าดอกเกสรเขาจะบานเต็มที่ช่วงนั้น
นี่ถ้าเกิดเราไว้สักสองลูก มีปัญหาไหม
ไม่น่ามีนะ
อืม
ที่ที่ผมจะตั้งใจไว้คือเอาเอาไว้อย่างนี้
อ่า
กิ่งเล็กๆ
กิ่งเล็กโอเค
เพื่อให้เขาตายไปเลย
อ๋อกิ่งนี้ตายไปเลย
เออให้เขาตายไปเลย
แต่ตายก็ให้ลูกไว้ก่อนลูกนึง
เออใช่
อืม อืมอ่าลูกนี้อนาคตดีเนี่ย ผมดูแล้วมันจะเดินทางไปต่างประเทศ เพราะมันชี้ไปด้านโน้นไปออกจีนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นที่มันป่วย
เออไปไปไป เนี่ยลูกขนาดนี้ประมาณสี่ห้าสิบลูกกิโลนึง เขาก็เอาไปอบแล้วก็ไปขายไต้หวันเนี่ยลูกขนาดนี้
ไซส์ประมาณนั้น
เอาไปนึ่งจนเนื้อมันเนื้อมันหายหมดเนื้อจะไปอยู่ในในเปลือกแล้วก็ผ่าเป็นสองซีกซีกละสี่สิบบาทที่ให้ดูรูปเมื่อกี้
ลูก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 แค่นี้เองเหรอ
ลูกนั่นน่ะใช่
อ๋อ
มันต้องลูกแค่นี้
ก็ไม่ใหญ่เนาะ
แล้วแต่ที่นิยมกินไต้หวันก็กินแบบนั้น
เนี่ย
เฮียเคยทำหมากขายไต้หวันใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ที่เขาเคยป่วย
อืมมาดูอาการป่วยครับ
นี่ก็ฟื้นละ
อืม
ฟื้นแล้ว
เนี่ยเนี่ยครับ
อืม
เนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยเขาเขาจะเน่าข้างล่างเนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยตรงโคนเนี่ย ก็จะเน่า
เพราะว่าเวลานี้มันมันมียารักษา
ตอนนี้ดีแล้ว
มี ถ้าถ้าเขาเป็นขนาดนี้หาย
อืม
ที่ที่เปลือกร่อนๆนี้
เนี่ยนี่เนี่ยนี่เขาเน่าอยู่เนี่ยนี่เขายังเน่าอยู่เนี่ย
อืม
เห็นไหม นี่แต่แต่นี่เขารัดขึ้นมาละ
อืม
โป่งมาแทนทดแทน
นี่เนี่ยคือเขาเขาเขา พร้อมพร้อมที่ว่าจะจะจะรัดขึ้นมาดีแล้ว
เขารักษาตัวเองไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับต้องมียาเชื้อราชนิดหนึ่ง
อ่อน
อ๋อเป็นเชื้อรา
เราก็ก็วิธีการก็มาคลำเอามาคลำอุณหภูมิแบบนี้ แล้วก็นับนับชีพจร
เนี่ยถ้าเราสังเกตเขาเนี่ยใบเขาจะตก
ใบตก
เขาจะ
ใบตกแปลว่าชื้น
พอมีหญ้าเยอะเนี่ยมันช่วยช่วย
มันเขาจะเหงากว่าคนอื่นน่ะ
อ๋ออย่างนี้คือตก
เออไม่อันนี้ไม่ตกละ
อ๋อไม่ตก แต่ตกไม่ใช่ว่าร่วงใช่ไหม
ใช่เข้าใจแต่ว่าเขาเหงาอ่ะ
เหงาเหงาอ๋อมันไม่สดชื่นเหงาเฉา
มุมปากลงอ่ะ
อันนี้ปกติเฮียจะรูดให้เหลือกี่กี่ดอกนะ
ผมผมไม่เอาครับปีนี้
อ๋อไม่เอาเลย
ครับ แต่เราเราต้องปล่อยเขาบาน
เอาเลย
อ๋อต้องปล่อยให้บาน
ต้องปล่อยให้บาน
เหตุผลเหตุผล
แห้งหมดเลย
เหตุผลนะถ้าเรารูดตอนนี้เขาออกอีก
อ๋อจะออกอีกโอเคโอเค
ออกอีกครั้งหนึ่ง
ยังไม่ถึงจังหวะที่อยากให้ออก
โอเคโอเค โอเค
เขาไม่ใช่ว่าเขาจะออกอยู่เรื่อยๆถ้าเรารูดทิ้งตอนที่เขาอ่อนๆอย่างเงี้ย
อืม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 
อืม
ถ้าเราบูรูดแต่ตอนที่เขาบานแล้ว
ดูยอดมันจะพุ่งเป็นไม้เด่นที่มัน
ไม่ออกละ
อ๋อเฮียตั้งใจอยากให้ออกปีไหนเดือนไหนเนี่ย
ยังไงทุเรียนก็ไม่ไม่เคยเอียงเคยเห็นต้นมันเอียงไหม
ปีหน้าฝนจะรออีกปีหนึ่ง
นี่ไม้เด่น
รออีกปีหนึ่ง
ใช่
ก็เป็นสี่ปีใช่ไหม
ปลูกยังไงก็ไม่เอียง
ใช่ ประมาณสี่ปี ผมว่ามันอายุ
ยกแล้วก็
มันเล็กเกินไปครับ
เล็กเกินไป
บางคนเขาก็เอานะ
อืม อ๋อท้องสาวเกินไปไม่ดี ใช่ไหม เดี๋ยวไม่แข็งแรงพิการได้
แล้ว แล้วแล้วแล้วแต่บางคนนะ
อ่าแต่เฮียมีหลักว่าสี่ปีถึงจะเอา
บางคน บางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเอาไปหน่อยเว้ย
อืม
แต่ก็ค่อยดูแลเขา บางคนเขาก็ทำได้นะ
เราจะไม่อดตายเพราะเราเป็นเกษตรกรเราจะไม่อดตายเพราะพวกเรา คนรักป่า